รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดอกเตอร์ประธานชาติ ขึ้นรับรางวัลเกียรติยศคนดีจิตอาสา สาขาข้าราชการจิตอาสา
แล้วก็ในนามของ สมาคมข่าว
ประจำปีพ. ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
นักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยของเราค่ะ
ของสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทย
เราทั้งสองคนนะคะขอเป็นตัวแทนต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งค่ะเข้าสู่
ณ ห้องกินรี หนึ่งโรงแรม
การมอบรางวัลเกียรติยศให้กับตัวแทนบุคคลจิตอาสาหลากหลายสาขาเลยค่ะพี่เต้
อมารีดอนเมืองแอร์พอร์ตกรุงเทพมหานคร วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ที่จะมาแสดงความด้วย
เมื่อเวลาสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ดร.ประธานชาติ หรือดร.สิทธิศักดิ์เกี่ยวพงษ์พิพัฒน์
รองนายกรัฐมนตรีและ
ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกวุฒิสภา
ที่ปรึกษาซี
ที่ปรึกษาประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
พีเลยค่ะ แล้วก็ขึ้นมอบรางวัล
ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรปากเกร็ด
ตัวแทนจิตอาสาของเราเลย เลย
ผู้ประนีประนอมประจำศาลจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนายสุชาติแสงเดือน เข้ารับรางวัล เกียรติยศคนดีจิตอาสาประจำปีพ.ศ.
เป็นจุด ศูนย์รวมของ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
คนที่มีจิตอาสาและเรารู้ซึ่ง
สาขาข้าราชการจิตอาสา
เห็นด้วยกันว่า
โดยสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทย
เราไม่ได้คิดเงินหรือเราไม่ได้
ร่วมกับบันเทิงทีวี
เอ่ออะไรเลยแม้แต่นิดเดียวแม้แต่รายได้
ส่วนบรรยากาศภายในงาน
สร้างเครือข่ายที่เป็นจิตอาสาจริงๆ
ก่อนเข้างาน ได้มีแขกผู้มีเกียรติที่ได้รับรางวัลต่างทยอยกันมาที่สถานที่จัดงาน
อาทิเช่นว่าน้องๆนะคะพี อาร์ทุกท่าน ที่มาเหมียวก่อสร้างมาได้ทั้งหมดเป็นปีที่สี่แล้ว
โดยมีทางเจ้าหน้าที่ตรวจคัดกรอง
น้องๆทุกคนก็มาด้วยจิตอาสานะคะน้องๆทุกคนสวัสดีแขกผู้มีเกียรติและนายกหนุ่มนะคะนายก
พร้อมลงทะเบียน ด้านดร. สิทธิศักดิ์เกี่ยวพงษ์พิพัฒน์ ได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า
เทศมนตรีจากหัวหินนะคะที่เรียบร้อยค่ะ
ก่อนอื่น ต้องขอขอบพระคุณทางสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยและบันเทิงทีวี
แล้วอีก
ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมา และได้เล็งเห็นความสำคัญในการทุ่มเท ทำงานด้านจิตอาสา โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน การขึ้นรับรางวัลในครั้งนี้เป็นที่เชิดชูเกียรติของวงตระกูล และกระผมขอสัญญาว่า จะทำความดีทางด้านจิตอาสาให้ดีอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน ท่านได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ สหรัฐแก้วตารายงาน
สุชาติแสงเดือนอยู่การไฟฟ้านครหลวง ทำมาทำงานมาสามสิบสี่ปีก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติยิ่งที่กับผมได้มารับ เกียรติยศ จิตอาสา ของสมาคม นักข่าวอาชญากรรม กับผมเนี่ยเริ่มทำงานการไฟฟ้ามาก็จะบริการประชาชนมาตลอดและก็ดูแลตลอดจนกระทั่งได้ไปช่วยเหลือในด้านของกรมตำรวจแล้วก็กตล.มีอะไรปัญหาอะไรก็จะดูแลช่วยเหลือประชาชนแม้กระทั่ง น้ำท่วม ก็ไปบริจาคของอยู่ไปบริจาคของตามเด็กตามเขา ของนักเรียนครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครั้งหนึ่งในชีวิตผมจะทำความดีนี้ให้ดีที่สุดจนกว่าจะสิ้นลมหายใจครับผม
ครับ ผมดรสิทธิศักดิ์นะฮะเจียวพงศ์พิพัฒน์นะฮะผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกวุฒิสภาที่ปรึกษาประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ ผู้ประนีประนอมประจำศาลจังหวัดชลบุรี วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่ได้รับเชิดชูเกียรติกับ จากสมาคม ผู้สื่อข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยนะฮะ ให้รับรางวัลคนดีจิตอาสาดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสมาคมผู้สื่อข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยเป็นผู้จัด กิจกรรมครั้งนี้เป็นการเชิดชูเกียรติบุคคลที่ทำความดีโดยไม่หวังผล ทำไปจนมี ผู้ใหญ่ที่เห็นคุณงามความดีของผู้ที่ทำคุณงามเรื่องจิตอาสานะฮะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ได้รับรางวัลในวันนี้ก็ดีใจนะฮะก็สิ่งที่ ดำเนินการทำมาร่วมระยะเวลา ยี่สิบ ปี ก็สำลิดผล เมื่อได้รับคัดเลือกให้เป็นข้าราชการจิตอาสาดีเด่นในครั้งนี้ก็ยืนยันนะฮะจะปฏิบัติและทำความดีและเป็นจิตอาสาต่อๆไปนะฮะซึ่งจะเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินครับขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวมุกขออนุญาตประกาศย้อนนะคะสาขาข้าราชการจิตอาสาอีกหนึ่งท่านค่ะคุณชีวานนท์พรรัตน
ซึ่งรางวัลนะครับที่